Isuzu Mu-X หนึ่งจุดเก้า Ultimate ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่น คันนี้แต่งมาเต็มแล้วนะฮะ รายละเอียดนะฮะ ไปดูในคลิปเต็มได้เลยนะฮะ ได้เป็นสีขาว Mac ที อี สามเจ็ด ก้านยกครับ ตัวนี้ได้เป็นแม็กสีทองด้วย สภาพสวยครับ สีขาวมุกไม่มีริ้วรอย ไม่มีรอยชนหนัก ไม่มีรอยลักยิ้ม วันนี้เอามาถ่ายให้คุณลูกค้าได้รับชมกันนะครับ เลขไมล์ เจ็ดหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะ ใครอยากได้คันนี้ไปใช้งานช่วงปีใหม่ ผมแนะนำเลย สนใจคันนี้ดูรายละเอียดในคลิปเต็มนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รถ Fortuner Mu-X มือสองครับ อยู่กับผมปานเพชรยนต์อีกเช่นเคยครับ ที่ปรึกษาฝ่ายขายนะครับ วันนี้ผมมีรถเข้าใหม่มานำเสนอนะฮะคุณลูกค้าครับ คันนี้เป็น Mu-X หนึ่งจุดเก้า ตัว Ultimate ซึ่งแต่งล้อแม็กนะฮะ เป็นแม็ก ที อี สามเจ็ด ก้านยกมาให้แล้ว เอามานำเสนอคุณลูกค้าให้รับชม ได้เป็นตัวท็อปสุดความปลอดภัยขั้นสูงมีให้เต็มนะครับ ระบบ A ดง เอ ดัส มีมาให้แล้วนะฮะ และที่สำคัญมีเซ็นเซอร์มาให้แล้วครับ รอบคันคุณลูกค้าครับ คันนี้ได้เป็นสีขาวครับ ล้อแม็ก ที อี สามเจ็ด ก้านยก สภาพสวยแบบนี้นะฮะ เข้ามาให้คุณลูกค้าได้รับชมกัน เลขไมล์ สี่หมื่น กิโลเท่านั้น คุณลูกค้าครับ ซื้อรถมือสองทั้งทีนะฮะ ซื้อกับเต็นท์ที่มีมาตรฐาน ซื้อกับคนที่ดูรถเป็น คุณลูกค้าจะใช้งานรถได้อีกเป็นสิบปี อย่างเช่นเต็นท์เพชรยนต์ เห็นไหมฮะ สุดลูกหูลูกตาเลย นี่ผมถ่ายอยู่โซนด้านหน้าครับ มีไทยพัฒน์อีกนะ และที่สำคัญด้านหลังนะฮะ สุดลูกหูลูกตาครับ มีรถจอดมากกว่า สี่ร้อย คันครับ คุณลูกค้านะฮะ นอกเหนือจากนั้นแล้วนะฮะ ผมมีดอกเบี้ยพิเศษครับ เริ่มต้นที่ สองจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ คุณลูกค้า ในราคานะฮะ คันนี้นะฮะ ตั้งขายอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน ลูกค้าครับ ไมล์แค่ สี่หมื่น ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หมื่นห้าพัน นะครับ เรทดอกเบี้ยนี้นะครับ สองจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะฮะ สี่ปีนะครับ สูงสุดเนี่ยนะฮะ ภายในปีนี้เท่านั้นนะฮะ ถ้าหมดปีนี้แล้วนะครับ แคมเปญอาจจะไม่ต่อ คุณลูกค้าครับ ฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นห้าพัน ถือว่าถูกมากๆ ดอกเบี้ย เจ็ด ปีอยู่ที่ สามจุดแปดเก้า ซึ่งถูกกว่าป้ายแดงแล้วนะครับ ผมมีตรวจรถให้ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการนะฮะ รวมถึงมีประกันเครื่องเกียร์แถมให้ และเช่นเดียวกันกับคันนี้ครับ เป็นตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆ แต่งมาให้แล้วเรียบร้อยนะฮะ แต่ว่านะครับไม่ได้แต่งเครื่องนะ ตัวนี้เรารับซื้อมาเราดูเราเช็คหมดทุกอย่างแล้วนะครับ ไม่มีแต่งเครื่องมาแน่นอนครับ สภาพนี้คือแบบหาไม่ได้แล้วนะ ไมล์แค่ สี่หมื่น กิโลได้ได้เป็นตัวท็อปสุด Ultimate หนึ่งจุดเก้า นะครับ ในราคา เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน เลขไมล์น้อยด้วยนะครับ สภาพสีขาวแบบนี้ไม่มีบุบไม่มีรักยิ้มเลยสักจุดเดียว เซ็นเซอร์มีให้รอบคันหน้าสี่หลังสี่นะฮะ ที อี สามเจ็ด ก้านยกยางโยโกฮาม่า วันนี้จะพาคุณผู้ชมพาคุณลูกค้านะครับ มารับชมคันนี้แบบละเอียดโดยไม่ต้องตัดต่อกันเลยทีเดียวนะครับ คุณลูกค้าครับ ซื้อรถมือสองทั้งทีเนาะวันนี้ผมก็เลยจะมารีวิวแบบเรียวๆ ไม่มีตัดต่อนะครับ ใครที่ติดตามกันจะรู้อยู่แล้วนะฮะว่าผมรีวิวเป็นนักรีวิวขายรถมือสองนะฮะและรีวิวแบบเรียวๆ เพราะว่าผมรู้ว่าคุณลูกค้าชอบแบบไหนนะครับรีวิวเหมือนที่คุณลูกค้ามารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์ด้วยตนเองนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาผมปานเพชรยนต์ครับที่ปรึกษาฝ่ายขายบริษัทเพชรยนต์มีประสบการณ์มากกว่า แปด ปีครับผ่านการอบรม เอส เอส ไอ Walking Step ที เอส ซี จาก Toyota ครับโอโมเตนาชิทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นจาก Isuzu อยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยม ติดต่อหาผมโดยตรงหยิบมือถือขึ้นมา ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่งสามสามหกเก้า ผมดูแลเคสเอง จองเอง จัดไฟแนนซ์เองนะฮะ แล้วก็ส่งมอบรถด้วยตนเองครับ ผมพาทำหมดทุกอย่าง ไม่ต้องห่วงครับ การบริการหลังการขายผมดีเยี่ยมมากนะครับมาดูรายละเอียดตัวรถกันนะฮะ ในเรื่องของผิวพรรณฝากระโปรงหน้าครับ เหลี่ยมสันคมนี่คือสีขาวมุกเคาะไปสีบางเดิมไม่มีริ้วรอยนะไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะฮะ สภาพเดิมนะ layer ต่างๆของเขาครับนะฮะไม่มีบุบเลยนะครับ และถัดลงมาด้านล่างก็จะเป็นในเรื่องของไฟตัดไฟ Daytime Running Light เป็นไฟหน้านะครับ เป็น projector lens มี Daytime Running Light นะครับ ไฟด้านล่างก็จะมีไฟตัดหมอกคู่หน้า และโคมไฟที่สำคัญคือแบบใสปิ๊งนะครับ ใสเลยนะครับ และที่สำคัญครับ มีเซ็นเซอร์ให้ด้านหน้าถึง สี่ จุดด้วยกันนะครับ ทะเบียน หกเก้าสี่สาม ทะเบียนสวย ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้ จุดเชื่อมต่อด้านข้างครับ ปกติแล้วรถนะฮะต้องดูตรงนี้เป็นหลักเลยนะ ถ้าอ้านะครับ ต้องบอกให้เขาเก็บงานแต่คันนี้ครับคุณลูกค้าครับ คันนี้กิ๊บไม่เคยถอดนะฮะ และที่สำคัญไม่มีรอยอ้านะครับ เหลี่ยมสันคมนะฮะ ฝากับเหลี่ยมสันคมด้านข้างครับนะฮะ โป่งซุ้มล้อนะฮะ เหลี่ยมสันคมไม่มีบุบนะครับ ล้อแม็ก ที อี สามเจ็ด ก้านยกครับคุณลูกค้า สภาพสวยได้เป็นสีทองแบบนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูแบบเต็มๆ ไม่มีรอยปีนฟุตบาทมานะครับ ตัวเนี้ยไม่มีรอยปีนฟุตบาทมาได้ยางโยโกฮาม่าขนาดนะครับได้เป็น สิบแปด นิ้วนะ จริงๆ ตัวล้อติดรถของเขาจะเป็นขนาดอ่ายี่สิบ นิ้ว แต่ว่าถ้าเป็น สิบแปด เนี่ยก็ประหยัดน้ำมัน จะประหยัดน้ำมันลงนะครับ ได้เป็น ที สามเจ็ด ก้านยกนะฮะ แล้วก็รหัสยาง สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด ยางโยโกฮาม่านะครับคุณลูกค้านะฮะที่สำคัญดอกยางยังลึกอยู่เลยนะครับ ดอกยางยังลึกอยู่ อันนี้เดี๋ยวให้ช่างไทยพัฒน์ประเมินให้นะครับ ว่าควรเปลี่ยนหรือว่าใช้งานต่อได้นะครับ พอดีว่าเรามีไทยพัฒน์เนาะก่อนส่งมอบรถทุกคันเราจะขึ้นไทยพัฒน์เช็คช่วงล่างด้วยนะครับ ในเรื่องของกระจกนะฮะด้านหน้าครับเดิมทุกจุดเลยภาษงภาษีครับโอ้โห สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ต่อมาเรียบร้อย rack หลังคามีให้บนหลังคาไม่มีบุบแน่นอนนะครับ แล้วก็กระจกมองข้างครับ ปรับพับเก็บไฟฟ้า ปรับองศาไฟฟ้า มาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบนี้นะฮะที่สำคัญตัวนี้ตัวท็อปนะครับมี Blind Spot Monitor เห็นไหมดูใกล้ๆเลยนะครับ แล้วก็กระจกด้านข้างเดิมทุกจุดนะครับ มือเปิดประตูเป็นสีเดียวตัวรถมี keyless คู่หน้า เปิดเข้ามาด้านในครับคุณลูกค้าโทนเบาะจะเป็นโทนสีออกน้ำตาลอ่อนๆเล็กน้อยนะฮะ และที่สำคัญนะฮะพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction หน้าจอ touchscreen ครับ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ Air Digital Auto แยกอุณหภูมิซ้ายขวาเกียร์ออโต้นะครับ มี Sequential Shift ออกขออภัยเขาเรียกว่ารับ Terrain Mode นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการบวกลบนะฮะ การบวกลบก็คือ manual mode นะครับเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold เบาะหนังเทคโนโลยี Coolmax คันนี้จัดเต็มมาให้แล้วนะครับเบาะหนังเต่งๆตึงๆคอนโซลด้านหน้าครับนะครับเป็นแบบ bucket seat มานุ่มๆ soft touch นะนะครับมีตัววัดรอบให้แล้วด้วยนะครับ ตัวนี้สวยจริงระบบ ADAS มีมาให้ตัวนี้ยังไม่เคยถอดนะครับที่สำคัญไมล์แค่ สี่หมื่น กิโลนะครับไมล์น้อยสุดนะฮะถ้าได้คันนี้ไปครับคุณลูกค้าครับไม่ผิดหวังแน่นอนซื้อรถมือสองทั้งที ซื้อกับคนที่ดูรถเป็นคุณลูกค้าจะใช้งานรถได้เป็น สิบ ปีเลยนะ คันนี้มีเบาะไฟฟ้าคู่หน้าแล้วก็เดี๋ยวให้ดูสปอตเม็ดองเม็ดอาร์ครับเรียงสวยอยู่ครบแบบนี้สภาพเดิม รถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมา ตรวจพบเจอชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำรับซื้อคืนเต็มจำนวนหัวน็อตทุกจุดไม่มีรอยถอด คิว ซี mark ไว้ยังอยู่เลยนะครับหัวน็อตทุกจุดเลยนะครับไม่มีรอยถอด มาดูด้านหลังครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะสีเดียวกันนะเบาะนิ่มๆ soft touch นะฮะนี่นุ่มๆเลยนะฮะแล้วก็หัวเข่าไม่มีชนแน่นอนครับ สภาพแบบดีมากๆ สภาพนี้หาไม่ได้แล้วครับไมล์สี่หมื่นสปอนเม็ดองเม็ดอาร์คครับเรียงสวยอยู่ครบแบบนี้นะครับราคาตั้งขายเพชรยนต์เปิดขายที่ เก้าแสนนะฮะ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเปิดไปเลยนะ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นห้าพัน นะครับที่สำคัญนะฮะจุดเชื่อมต่อด้านหลังแนบชิดสนิทแบบนี้ไม่อ้ากิ๊บต่างๆนะฮะไม่มีรอยถอดแน่นอนครับล้อแม็กไม่มีรอยปีนฟุตบาทมานะครับบนหลังคาครับตัวรับสัญญาณฮะได้เป็นครีบฉลาม shark fin นะครับมาพร้อมกับสปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่สามมีให้นะครับที่ปัดน้ำฝนมีมาให้นะฮะกระจกเดิมนะครับไฟท้ายได้เป็น Full แอล อี ดี แบบ Light Guiding นะฮะแล้วก็ด้านท้ายได้เซ็นเซอร์มาถึงสี่จุดด้วยกันไฟยางอะไหล่มีให้นะฮะแล้วก็ที่สำคัญรถไม่เคยจมน้ำมานะครับใครสนใจนะครับเข้ามาติดต่อผมได้นะเปิดฝาท้ายง่ายๆแบบนี้เลยครับนะมีกล้องถอยให้ทะเบียนหกเก้าสี่สามทะเบียนสวยเวลาพับเบาะเรียบนะครับตัวรถจะสามารถขนของได้อีกประมาณ หนึ่งตันนะครับแปดร้อยลิตรประมาณนี้นะครับพับเรียบได้นะครับสำหรับคันนี้โช้คขึ้นสุดลงสุดครับหัวน็อตทุกจุดไม่มีริ้วรอยไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับแบบนี้นะครับนี่คือสภาพเดิมนะสภาพเดิมแบบเดิมสุดๆเลยนะครับแล้วก็ท้ายฝั่งนี้นะครับจุดเชื่อมต่อต่างๆเนี่ยชิดสนิทไม่อ้าโป่งซุ้มล้อคิ้วซุ้มล้อเหลี่ยมสันคมตัวรถไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะฮะยางนะฮะเป็นยางโยโกฮาม่าล้อแม็กสีทองแบบนี้เลยสภาพสวยมากนะครับแล้วก็บันไดด้านข้างมีมาให้นะครับเปิดมาดูภายในนะครับนี่ เห็นไหมฮะหัวเข่าต่างๆไม่มีชนนะครับไม่มีชนหัวเข่าแน่นอนครับคือมันเขาเรียกว่าช่องไฟระหว่างนะฮะเบาะกลางแล้วก็เบาะหน้านะครับมันห่างกันมากแล้วก็คนผู้สูงอายุเนี่ยมันมีที่จับขึ้นครับมันค่อนข้างขึ้นง่ายนะครับและเม็ดองเม็ดอาร์ครับให้ดูเลยนะครับเรียงสวยอยู่ครบแบบนี้นะฮะเรียงสวยอยู่ครบแบบนี้สภาพดีนะครับอยากได้คันนี้ไปใช้งานรีบเข้ามาจัดนะครับใครสนใจทักหาผมนะครับเปิดเข้ามาด้านในครับแผงปรับรถกระจกเป็นออโต้ด้านคนขับครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยเป็นอ่ากดค้างเนาะเขาเรียกว่า one touch นะครับตัวออโต้เนี่ยนะครับมีเซ็นเซอร์ล็อกปุ่มล็อกกระจกพับกระจกไฟฟ้าปรับองศากระจกมีมาให้ครบนะครับที่สำคัญคุณลูกค้าดูแป้นเบรกโอ้โหนะฮะแทบจะไม่ผ่านการใช้งานคันนี้เลขไมล์แค่ สี่หมื่น กิโลนะครับคุณลูกค้าครับซื้อรถมือสองทั้งทีซื้อแถวบ้านก็ได้นะแต่ว่าผมแนะนำนะฮะให้ซื้อกับเต็นท์ที่มีมาตรฐานแล้วก็มีการรับประกันสูงอย่างเช่นเต็นท์เพชรยนต์นี้นะครับรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนอันนี้ปิดปิดอันนี้เป็นเลขไมล์ นะฮะขออภัยนะครับตอนแรกผมลงว่าเลขไมล์สี่หมื่นเลขไมล์เจ็ดหมื่นกิโลนะครับคันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับในชีตมันเขียนว่าเลขไมล์สี่หมื่นเดี๋ยวผมไปแก้ไขให้เลขไมล์เจ็ดหมื่นกิโลถือว่าใช้งานน้อยนะฮะนี่พวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction นะครับใครมองหาอยู่นะฮะ Adaptive Cruise Control นะครับนี่สภาพสวยจริงๆนะครับฟังก์ชันต่างๆครบนะครับนี่มีในเรื่องของเพิ่มเสียงลดเสียงหน้าจอนะฮะทัชสกรีนสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะฮะ มี Navigator ให้แบบนี้ครับ แล้วก็ Air Digital Auto แยกอุณหภูมิให้ซ้ายขวามาให้แล้ว มี Dual Zone ต่างๆให้นะครับ มีช่องเก็บของให้ ช่องเสียบ ยู เอส บี เกียร์ออโต้ครับ มีอ่า Litronic เป็น manual mode ระบบการลื่นไถลระบบลงทางลาดชันเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold เสา A ด้วยความเป็นสีเบจครับได้ในเรื่องของอารมณ์ luxury ช่วงล่างได้เป็น five link มาให้ มีแอร์แบ็กอยู่ในเสากระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติมีให้แล้วนะฮะนี่ตัวนี้ตัววัดรอบนะ ต้องขออภัยนะครับในเรื่องเลขไมล์นะครับผมพอดีคาดเคลื่อนนะฮะแผงระบบ เอ ดัส มีให้ครบนะครับที่ปัดอ่าตัวเนี้ย เขาเรียกว่ากระจก เนาะไอ้ที่บังแดดมีกระจกให้ แล้วก็มีไฟให้ด้วยนะ ตัวนี้คือพลาสติกยังไม่ถอดนะครับพลาสติกยังไม่ถอดออกเบาะหนังเทคโนโลยี Coolmax เต่งๆตึงๆเลย นี่คือสภาพรถที่เข้ามาบริษัทเพชรยนต์นะฮะเลขไมล์เจ็ดหมื่นนะฮะเลขไมล์เจ็ดหมื่นเท่านั้นนะครับผมนะฮะในราคาตั้งขายเก้าแสนสองหมื่นเก้าพันนะครับเห็นไหมฮะสปอนเม็ดอาร์คเรียงสวยอยู่ครบแบบนี้ อยากได้คันนี้ไปใช้งานรีบติดต่อหาผมฮะหัวน็อตทุกจุดครับนะฮะไม่มีริ้วรอยไม่มีร่องรอยเลยนะครับสภาพดีมากนะครับให้ดูอีกรอบหนึ่งนะฮะใครอยากได้คันนี้ไปใช้งานหยิบมือถือขึ้นมาเลยนะครับกดเบอร์ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า นะครับเบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้นะครับคุณลูกค้าครับ ซื้อรถมือสองทั้งที อยากให้ดูที่เต็นท์ที่มีมาตรฐาน ซื้อคนที่ดูรถเป็นคุณลูกค้าจะใช้งานรถได้อีกเป็น สิบ ปี เช่นเดียวกันกับซื้อกับผมนะครับผมสามารถตรวจรถให้พี่ได้นะครับ ผมมีใบ cer นะครับ ส่งมอบให้พี่นะฮะเอามอบมอบให้พี่ได้รับชมใบ cer เนี่ยจะรู้ทันทีว่ารถคันนี้ได้กี่ดาว ซึ่งเราจ้างบริษัทด้านนอกมาตรวจนะ เราไม่ได้ตรวจกันเองนะครับ และไม่ได้ออกเอกสารกันเองนะครับเป็นบริษัทชิค เป็นบริษัทชั้นนำจากเยอรมนีนะครับมาตรวจให้ เปิดเข้ามาครับดูขุมกำลังใต้ฝากระโปรงหน้านะครับนี่ฮะเขามีชุดแต่งในเรื่องของตัวครอบกรองอากาศมาให้แล้วด้วยนะครับเจ้าของเก่านะฮะค่อนข้างที่จะดูแลรถคันนี้ดีมากๆครับคุณลูกค้า ได้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลลิตรเลยนะ เครื่องยนต์ดีเซลครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า สี่ร้อย นิวตันเมตร โอ้โห บอกเลยว่าโคตรแรงนะครับ ที่สำคัญประหยัดน้ำมันนะฮะซื้อรถกับผมนะ ผมพาดูทุกจุดเนาะในเรื่องของห้องเครื่องยนต์นะครับ ไม่มีรอยน้ำมันเครื่องรั่วไหลนะ เสียงเครื่องเดินเบามากนะครับ ไม่มีรอยน้ำมันเครื่องรั่วไหล แล้วก็หัวน็อตทุกจุดครับ ไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับซูมให้ดูแบบนี้เลยนะครับซูมให้ดูเลยนะฮะแล้วที่สำคัญไม่มีสนิมขึ้นแน่นอน นี่คือเครื่องยนต์นะครับ เครื่องเดิมนะ ไม่ได้ไปทำอะไรมาเลยนะครับ นอกเหนือจากชุดแต่งตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว อันนี้แต่งฝาครอบมาเฉยๆไม่มีปัญหานะครับ ซื้อรถกับผมผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ เดี๋ยวผมเช็ค ซี ซี เอ แบตเตอรี่ให้ ถ้า ซี ซี เอ แบตเตอรี่ไม่ถึงเนาะ เดี๋ยวผมรับประกันให้ทั้งหมดนะครับ ก็คือ สาม เดือนนะครับ แต่ถ้าถึงอ่าถ้าไม่ถึงผมเปลี่ยนลูกใหม่ให้ ถ้าถึงผมรับประกันให้ สาม เดือนนะครับ แผ่นเพจผมเช็คอยู่แล้วตรงกับสำเนาเล่มทุกจุดนะ ตรงกับสำเนาเล่มทุกจุดเช็คดูเรียบร้อยนะครับ ในเรื่องของฝากระโปรงหน้าครับเดิมนะฮะเดิมทุกจุดเลยทั้งด้านบนและด้านล่างนะฮะในเรื่องของแก้มข้างไม่มีเปลี่ยนมาหัวน็อตทุกจุดไม่มีริ้วรอยนะฮะไม่มีร่องรอยของการถูกขันไฟหน้าเดิมนะครับคานหน้าไม่มีเบี้ยวนะครับไม่มีบุบไม่มีรอยโดนชนนะฮะหัวน็อตทุกจุดครับคุณลูกค้านะครับเช็คให้เลยนะครับสวยมากนะครับสปอนเมตอาร์คเนี่ยตรงจุดแต้ม คิว ซี อยู่เหลี่ยมสันคมฝากระโปรงหน้าไม่มีบิดเบี้ยวครับซีลซิลิโคนต่างๆอยู่ครบรูระบายอากาศรูระบายความร้อนสักหลาดกันความร้อนต่างๆอยู่ครบนี่คือรถเดิมโรงงานที่เพชรยนต์นำเข้ามานะครับคือเขาขายเนี่ยก็คือตั้งขายในราคาที่ถูกมากครับ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน ป้ายแดงตั้งขายอยู่ประมาณล้านห้านะครับหายไปแล้ว สี่แสนนะครับหายไปแล้ว ห้าแสน หกแสน ประมาณนี้นะครับอยากได้คันนี้ไปใช้งานฮะรีบติดต่อหาผมนะครับยกมือถือขึ้นมาครับกดเบอร์ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะสนใจรีบเข้ามาจัดรีบเข้ามาจองนะครับคันนี้นะครับบอกเลยว่าไปไวแน่นอนครับเลขไมล์ เจ็ดหมื่น กิโลช่วงแรกผมบอกไมล์ สี่หมื่น เพราะว่าข้อมูลคลาดเคลื่อนนิดนึงเดี๋ยวผมไปแก้ไขให้นะครับใครที่สนใจนะครับโทรหาผมได้หยิบมือถือขึ้นมากดเบอร์ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า คันนี้ได้เป็นสีขาวมุกล้อแม็กแต่งซิ่งมาให้เรียบร้อยนะครับและที่สำคัญนะฮะภาษงภาษียังไม่หมดไม่เคยขาดต่อให้เป็นประจำนะครับสีขาวสภาพสวยไม่มีริ้วรอยของเรื่องการชนมานะครับได้ในเรื่องของเซ็นเซอร์ระบบ เอ ดี เอ เอส สิบเอ็ด ระบบมีมาให้เซ็นเซอร์ทั้งหมด แปด จุดนะฮะและที่สำคัญเนี่ยฮะ Adaptive Control ถึงจุดหยุดนิ่งคุณลูกค้าครับคันนี้เป็นตัวท็อปนะฮะผมเป็นเซลล์อีซูป้ายแดงมาก่อนผมทดลองขับมาก่อนนะฮะใครที่อยากได้รถมือสองไว้ใช้งานสักคันรีบติดต่อหาผมหยิบมือถือขึ้นมาครับกดเบอร์ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้นะครับ add มาคุยกันนะฮะผมพารีวิวเหมือนพี่มารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์ด้วยตนเองแล้วนะครับซื้อรถมือสองทั้งทีนะฮะซื้อกับเซลล์ที่ดูรถเป็นคุณลูกค้าจะใช้งานรถได้อีกเป็นสิบปีนะนะครับซื้อกับเต็นท์ที่มีมาตรฐานดังเพชรยนต์นะฮะสังเกตดูฮะสุดลูกหูลูกตาครับเห็นไหมมีในเรื่องของไทยพัดให้ด้วยครับแล้วก็ด้านหลังครับนี่คือยาวแบบโอ้โหไปถึงโซนซ่อมบำรุงนะครับสภาพนี้คุณลูกค้ามีรถให้เลือก สี่ร้อย คัน นอกเหนือจากคันนี้ผมมีคันอื่นให้รับชมอีกนะนะครับไม่ว่าจะเป็น Mu-X Fortuner ได้หมดเลยนะครับคุณลูกค้าถ้าเกิดอยากได้ในเรื่องของรถเนี่ย Mu-X เนี่ยผมปล่อยมาเยอะมากแล้วนะฮะช่วงบางเดือนปล่อย สามสี่ คันเลยคนเดียวด้วยนะครับโดยเฉพาะตัวท็อปผมมีตัวเริ่มต้นตัว Elegant แล้วมาตัวท็อปเลยผมมี สาม รุ่นให้เลือกนะครับหรือใครจะชอบราคาอยู่ที่ประมาณ หกแสนห้าหมื่น ผมมีนะครับ หกแสนห้าหมื่น เนี่ยราคาอยู่ที่ หกสาม หกสาม หกแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับเป็นปี สิบแปด นะฮะ สามจุดศูนย์ ราคาถูกๆเรามีให้เลือกเยอะนะครับคุณลูกค้าอยากได้รถมือสองไว้ใช้งานสักคันตอบโจทย์สุดๆต้องซื้อที่นี่นะครับเดินทางมาดูรถจองรถไว้มาดูรถมาทดลองขับไม่ชอบผมคืนมัดจำให้แต่ถ้าชอบจัดไฟแนนซ์ไปต่อนะครับหรือใครซื้อสดก็รับรถกลับบ้านได้เลยนี่คือสภาพรถนะฮะที่เป็นตัว Mu-X นะครับ หนึ่งจุดเก้า Ultimate ฮะ ตัวนี้คือตัวท็อปสุดแล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงนะฮะ ซื้อรถมือสองกับเพชรยนต์ เราบริการหลังการขายดีมาก ผมดูแลเคสเองตั้งแต่จองจัดไฟแนนซ์แล้วก็ส่งมอบรถถึงมือท่านเองนะถ้าอยากได้รถมือสองคุ้มๆไม่ใช้งาน อยากใช้งานรถได้เป็น สิบ ปีต้องซื้อกับผมนะครับ ผมดูแลดีอะอย่างนี้นะครับไม่ถ้าเกิดไปเจอรถสวยกว่านี้ ผมก็แนะนำให้เอานะ ไม่ใช่ว่าแค่จะมาเอาแค่เพชรยนต์อย่างเดียว แต่คันนี้มันสวยจริง ผมเลยอยากแนะนำให้คุณลูกค้ามารับชมคันนี้มาเอาคันนี้ไปใช้งานนะครับ ที่อื่นสวยแค่ไหนผมไม่รู้ถ้าเห็นสวยกว่าเอาได้เลยนะครับ แล้วก็ต้องเป็นเต็นท์ที่มีการรับประกันให้หลังการขาย ถ้าเป็นเต็นท์ในประเทศไทยเดี๋ยวนี้ก็คือในกรุงเทพก็มีเต็นท์เต็นท์ดังๆ เต็นท์ที่เขารับประกันหลังการขาย รับประกันให้ แต่นะครับเพชรยนต์เนี่ยรับประกันให้เลยพี่ไม่ต้องลุ้นนะครับ ไม่ต้องลุ้นการรับประกันหลังการขายเนี่ยดีมากๆ สนใจรีบติดต่อมานะครับสำหรับวันนี้นะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมหน่อย เพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผม เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูกันทุกวันเลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ